เอาละครับ สวัสดีครับ นักผจญภัยแห่งเกาะท้องฟ้าทุกท่านครับ วันนี้ Granbluefantasy จะมารีวิว อาชีพ Cavalier นะครับ อาชีพนี้ก็ ค่อนข้างที่จะพิเศษนะฮะ พิเศษมากๆเลย เพราะว่ามันเล่นได้สองสาย คือสายหอกกับสายปืนนะครับ แล้วก็ gameplay แต่ละสายเนี่ยค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ มันฉีกไปยิ่งกว่าพวก แอฟสลาสหรือว่าพวกอ่า ซามูไรนินจา พวกคาตานะธนูคาตานะดาบอะไรเงี้ย หอกกับขวานมันแตกต่างไปสิ้นเชิงเลย เพราะว่า skill กับ ability ที่ได้อะจากอาวุธสองอย่างเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ gameplay ที่เล่น ค่อนข้างที่จะแตกต่างพอสมควรนะครับ อ่ะ อันดับแรกให้ทำความเข้าใจก่อน <coughs> ให้ทำความเข้าใจนะ คือถ้าเล่นสายหอกเนี่ย สายหอกก็คือเราจะเป็นตัวแท้งเน้นโดน damage และเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าเป็นสายปืนเนี่ย เราจะเป็นสายเลือดสะอาดนะก็คือว่าไม่ไม่ค่อยโดน damage นะครับ เน้น sup ทั้งทีมนะ อ่ะมาดูสายหอกกันก่อน สายหอกเนี่ย เราจะได้ charge bar น้อยลงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโดนตีเราได้สิบเราตีเราได้สิบเนี่ย เราจะได้น้อยลงเหลือเก้า เหลือแปดอะไรก็ว่าไปนะครับ คือมันจะได้น้อยลงนะ แล้วก็ถ้าเกิดโดนโจมตีเนี่ย เราจะ auto counter เลย สอง hit auto ทันทีครับ ไม่ว่าเราจะ อยู่ในสถานะอะไรก็ตาม ยกเว้นหลับ ยกเว้นหลับ ถ้าเราโดนโจมตีเรามี damage โดนอ่ะ ที่เป็นโจมโจมตีจากบอสนะ ไม่ใช่ damage แบบ ไฟไหม้ติดพิษอะไรไม่เกี่ยวนะครับ เป็น damage ที่ได้จากการโจมตีของบอสเนี่ย เราเคาน์เตอร์เลยสองฮิต ไม่สนใจอะไรนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Affinity นะครับ ก็จะเป็น buff ติดตัวของ Cavalier สายหอกนะครับ ก็คือว่าจะ boost defense นะครับ แล้วก็ล่อตีนมากขึ้นนะฮะก็คือว่ามีโอกาสโดนโจมตีมากขึ้นนั่นแหละนะ ก็อย่างที่บอกเป็นสายแท้งโดน damage ก็ counter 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 ไปนะครับ auto counter นะ ส่วนสายปืนนะครับ ที่บอกว่าเลือดสะอาดก็เพราะว่า มันห้ามโดนโจมตีนะครับ ห้ามโดนโจมตี อ่ะ อันดับแรกถ้าถือปืนนะ เลือดหายไปก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หายไปก่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะบวกความแรงการโจมตีของทั้งทีมนะครับ ถ้าเกิดว่า เอช พี มันอยู่สูงนะฮะ ก็เหมือน Support Skill ของชานแสงเวอร์ชันทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ limit อะนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าภายใน turn นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่โดน ไม่โดน damage เลยนะคะก็คือเลือดสะอาดนะไม่ไม่ไม่เปื้อนเปื้อนอะไรเลยนะ ก็จะได้อ่า Affinity ของสายปืนนะครับ ก็จะ boost multi attack rate นะครับ ตามจำนวน Affinity นะครับ อันนี้เป็นสายสะอาดนะ ก็จากสังเกตมาได้ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูมันเป็นศัตรูตีออย่างศัตรูบอกอย่างพวกบอส Guild War ที่มันตีครั้งหนึ่งแล้วมันตีสี่ตัวเงี้ยสายปืนไม่เหมาะแน่นอน สายสายหอกเนี่ยเหมาะชัวร์ๆเพราะว่าคือมันตีมาตีอถูกไหมตียังไงก็โดนตัวเราตัวเรายังไงก็เคาน์เตอร์ก็เป็นว่าเราทำ damage counter ได้ ทุก turn ตลอดถ้าเกิดมันตีเรานะครับแต่ถ้าเป็นสายปืนเนี่ยโดนเนี้ยไอ้ buff ตัวเนี้ยมันหายแล้วเลือดเราน้อยด้วยนะครับมันก็ไม่เหมาะกับ support skill แล้วดังนั้นแล้ว เวลาสู้กับบอสเลือกก่อนว่าเราจะเล่น ได้ไม่ใช่เลือกก่อนดูก่อนว่าบอสมันพฤติกรรมมันเป็นยังไงแล้วค่อยเอาอาชีพ เลือกอาวุธไปตีนะครับถ้าจะเล่นเป็น Cavalier นะฮะ อ่ะมาดู skill กันนะครับ skill สายหอกนะครับ armor แล้วก็ล่อตีมากขึ้น นะ สายปืน ก็ป้องกัน damage หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ล่อตีน้อยลงนะครับ ส่วนที่ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยก็คืออ่าโบนัส element bonus effect นะตัวนี้นะครับ ได้ทั้งคู่ก็คือเป็น damage เสริมนั่นแหละ skill ที่ ต้องเอาลงแน่ๆนะครับคือจำเป็นต้องเอาลงอ่ะไม่งั้นมันจะจืดไปเลยนะครับก็คือ High Command นะฮะ High Command เนี่ยก็จะได้อ่า Noble Purpose นะครับ มันจะเป็น buff ติดตัว buff นี้จะไม่หายไปจนกว่าจะโดนตีสองครั้งนะครับหรือว่าโดนสอง damage นะถ้าบอสเป็นตีเป็น double ก็คือหายไปเลยนะครับ อ่ะตัวนี้กดใช้แล้วถ้าเกิดเป็นสายหอกนะครับจะเพิ่มจำนวนเคาน์เตอร์นะครับเพิ่มจำนวนเคาน์เตอร์ เพิ่มจากหนึ่งฮิตเอ้ยเพิ่มจากสองฮิตนะครับเป็นสี่ฮิตนะมันบวกอีกสอง บวกอีกสองของเดิมเราเคาน์เตอร์เป็นสองอยู่แล้วถูกถูกไหมถ้าเราถือหอกอันนี้จะเพิ่มอีกสองเป็นสี่นะครับ นะหมายความว่าถ้าเกิดว่าหนึ่ง turn บอสมันตีหนึ่งที นะครับเราสามารถเคาน์เตอร์แปดฮิตได้ภายในสอง turn นะครับแต่มันจะอยู่แค่สอง turn เท่านั้นเพราะว่าพอเราโดนสอง damage แล้วเนี่ยไอตัว Noble Purpose ก็จะหายไปนะครับ นะ cooldown สิบสอง turn ด้วยนะ จำนวนการใช้ก็ค่อนข้าง จำกัดหน่อยนะครับ อีก skill หนึ่งนะครับ เอ้ยไม่อีก skill หนึ่งอีกสายหนึ่งสายปืนนะฮะสายปืนก็จะ boost multi attack rate ให้กับทั้งทีมนะครับ boost ให้ทั้งทีมเลย แต่มันก็จะหายไปเหมือนกันถ้าโดน damage สอง hit นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่หายไปอย่างเงี้ย buff ตัวเนี้ยมันก็ยังอยู่นะครับ buff ก็ยังอยู่เรื่อยๆดังนั้นอันเนี้ย มันเหมาะกับสายปืนมาก เหมาะกับสายปืนตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำตัวให้สะอาดไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะ boost multi attack rate กับทั้งทีมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครอยากสะอาดอย่างแท้สุดก็ไปหาอะไรแบบพวกเกราะที่เป็น อสูรที่มันบวกเกราะอย่างกริมนิว หรือว่าใครก็ตามที่มา substitute แทนตัวหลักได้ อันนั้นก็จะเป็นการล่อให้กับตัวละครตัวหลักไป ก็คือตัวละครตัวหลักก็จะขาวสะอาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ cooldown สิบสอง turn อันนี้เป็น skill ชูโรงเลยนะครับ ก็คือ combo กับ skill หนึ่งได้ด้วยนะ อ่ะต่อมาไอตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ ผมอ่านอ่านยังไงวะ Draft Track หรืออะไรเนี่ยนะ ถ้าเป็นหอกนะครับ ก็ดูดเลือด เพราะแน่นอนอยู่แล้วหอกมันเป็นสายนี่ถูกไหมสายแท้ง กดใช้ไปก็จะดูดเลือดมาก็ restore เลือดให้กับเรานะครับ แต่ถ้าเป็นสายปืนนะฮะ สายปืนก็จะ boost Chain Burst นะครับ ก็กดได้เรื่อยๆนะครับ มัน stack ได้เรื่อยๆ stack ไม่หายไปด้วยนะ นี่ stack ไม่หายไปนะครับ stack ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเป็นสายปืนนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ อีก skill หนึ่งก็เป็น skill ที่เหมาะกับสายหอก แต่ผมยังไม่ได้ซื้อมานะครับ <coughs> ถ้าเป็นสายหอกเนี่ย มันจะทำ มันจะ attack attack สองครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี affinity level สามเนี่ย มัน attack attack สองครั้ง แล้วพร้อมกับ ทำ dispel สองรอบ อันนี้เหมาะกับสายหอกพอสมควรนะครับ นะส่วนสายปืนก็จะเป็น delay effect นะ อันนี้ผมมองว่าเหมาะกับหอกมากกว่านะ แต่ผมส่วนตัวเล่น main ปืนนะ ก็เลยว่าใส่เป็น Draft Pack มามามาดีโอเคกว่า นะ เพราะว่ามัน boost chain burst ได้นะครับ แล้วกดได้เรื่อยๆด้วย stack ไปไม่หายไปอะไรอย่างนี้สบายมาก อ่ะ ไปลุยกัน ก่อนที่จะลุยแบบ ผมขอบ่นหน่อยเถอะไม่รู้มันจะ
戦果が溜まってるわよ。
lag ไปไหนนะ lag แบบ lag สุดๆเลยอะ
母ちゃん。
lag สุดยอดนะฮะ เอาทีมนี้ลงนะครับ อ่า ซาร่าเก็บเลเวลนะครับ ฟินว่าใส่เพื่อเอา damage เสริมในกรณีที่ boost สี่นะครับ ก็
君たちのリビドーを見せてくれ。
โอเคโผล่มานะครับ ถ้าเป็นสายปืนนะ ไม่ว่าจะสายไหนอะ skill หนึ่งกับอ่า High Command เนี่ยกดคู่กันได้ตลอดนะครับ กดคู่กันพยายามกดคู่กันตลอด นะ Draft Pack สายปืนกดได้ทันทีเลย เพราะว่ามัน stack boost Chain Burst ได้นะ cooldown ห้า turn มาแล้วกดใหม่เรื่อยๆนะครับ
邪魔をするな。私たちを阻むなら。
パワーアーアオースやんちゃするぞ。
เป็น skin ที่สุดยอดจริงๆให้ตายเถอะ
道は私の後ろにできる。
นี่นะ lag มากเลยแบบ skill ผมไม่ปล่อย
一気に行くよ。止められないよ。ははえいやっと。
そら、いきり立ってきた。
はややっと。ほら。
แล้วก็บวกไปเลยโจมตีนะ
先人こそは我が家。
กดลูซิเฟอร์นะฮะ บวก Attack แล้วก็ได้ Revitalize ด้วย เลือดเต็มก็เพิ่มเกจ
どりゃー。金河神殿。
สวัสดีปีใหม่ไป แบบเวลาโอกิอ่ะของไก่ของหมาแล้วก็ของหมูอ่ะ มันจะพูดไอ้นี่นะแบบสวัสดีปีใหม่
私たちを阻むなら。
อ๋อเดี๋ยวกด นี่หน่อย The Star นี่ buff นี้ผมยังอยู่อยู่นะ buff ที่บอกเชดอ่า Chain Burst นะฮะแล้วก็ ตัว Affinity นะครับของปืนนะก็คือว่ามันจะบวก multi attack นะ แล้วก็ buff ตัวนี้ยังอยู่นะเพราะว่าผมยังไม่โดน damage เลยเป็นสายตัวสะอาดนะจังหวะนี้มันจะลงโอกิแล้วเนี่ยผมก็มี มีอะไรอยู่อ่ะมีป้องกัน damage นะครับแล้วก็มีหลบที่ได้จากปืนของเซโนนะฮะ
ややはあ。どうどうレイ。
飛んじまいそうだ。
やレイやや。私も続く。
skill นี้วนมากดใช้ได้เรื่อยๆนะมันจะไป stack buff กันเองนะครับ Chain Burst Damage จังหวะนี้ก็กดโบเดีย กันละกันเพราะว่าถ้า trigger ห้าสิบมันเป็นตีออนะ อันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสมากก็คือว่าอยากจะเลี่ยง damage ที่ตัวละครหลักเฉยๆ
やどうどう。
神を落とす力に耐えられるかい？
อ๋อมันไม่ใช่ไม่ใช่ตีอออันนี้ขอโทษด้วยลืม
先人こそは。
โอเคไม่เป็นไร เราก็เราก็หวดไป ใช้บาร์แล้วกัน
どりゃー。金河神殿。
まだ達せないな。
หลบได้นะครับ ตัวนี้หลบได้จากจากไอ้นี่นะ
これで
จากเอฟเฟกของ skill
厄介だね。
skill แรก กดใช้ใหม่นะครับ ไม่ต้องการโดน damage แล้วก็ ต้องการ damage เสริมด้วยนะ อ่ะอันนี้ตี triple แน่ๆ
私たちを阻むならだらけながらも油断せず
แล้วก็บวกท่าสามนะแรงเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็ได้เอฟเฟกเสริมจากไอ้นี่ด้วย
難しい塩梅だ。
จาก skill skill นี้นะครับ ได้ท่าเสริม
道は私の牛止められないよ。一気に行くよ。
やんちゃするぞ。
ははあ。どれど
ちまえ。
อ่ะ damage ตีออมาละ miss ไปนะ คนอื่นติด charm หมด โดนโจมตีอะไรหมดนะ ไม่เป็นไร
邪魔をするな。
สเกเซลูเอลแบบลงไปนอนดิ้น
やははどれや。先人こそは
โอเคไปเลย
我が役目。
อ่ะ สังเกตตัวผม
すごいぞ。
ขาวสะอาดทั้งเกมเลยถูกว่า เพราะว่า อ่า มี skill แรกนะครับ มาช่วยหัก
終わったね。
damage ออกไปหนึ่งฮิตนะฮะ
お疲れ様。
แล้วก็เวลาโอกิด้วยปืนของเซโน่เนี่ย ผมก็ได้หลบเข้ามาอีกนะครับนะแล้วก็มีคุมบิระเอามาช่วยแทงระหว่างเกมด้วยเพราะคุมบิระเวลาเรากดท่าสามเนี่ย มันก็จะบวก hostility นะครับ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จังหวะอะไรได้มัน trigger ก็หาอะไรมากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายขาวสะอาดสังเกตว่าทั้งเกมผมแทบจะแบบตีรัวเกือบตลอดเลยนะเพราะว่าเราได้
俺様が手を貸した以上、ハッピーエンド以外はありえねえのさ。
buff แบบ buff ของของ High Command นะครับ ได้ buff มาค่อนข้างเยอะพอสมควร กดใช้ครั้งเดียวอยู่คุ้มนะครับ อันนี้เป็นสำหรับสายปืนนะสำหรับสายหอกก็เคาน์เตอร์เอาละกันครับ พยายามเลือกศัตรูที่เป็นตีออันนี้เราจะเคาน์เตอร์ได้คุ้มที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเป็นศัตรูที่เป็นตีเดี่ยวอะต่อให้มัน boost hostility เยอะแค่ไหนอะเราก็บางทีมันก็ไม่ได้มาตีตัวที่เราต้องการอะมันก็ random ไปโดนตัวอื่นบ้างนะครับ ถ้าชัวร์สุดก็เป็นพวกตีอนะครับ อันนี้จะเคาน์เตอร์สนุกมาก โอเค ประมาณนี้กับ Cavalier นะ ถ้ายังไงผมก็ผมเชียร์สายปืนอะเอาตรงๆนะ ผมเชียร์สายปืน สายปืนสนุกครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าตอนนี้มัน lag lag แบบ lag มากเลย สังเกตว่าผมกดเข้า home กดเข้าอะไรเปลี่ยนไปมาอย่างเงี้ย กดใช้ skill อย่างเงี้ย ผมทรมานมากเหมือนกัน <laughs> นะ คืออยากจะไลฟ์แล้วก็ทำสามสิบวัน แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน รอให้สภาพเซิร์ฟเวอร์มานิ่งๆนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าไม่ผิดก็น่าจะประมาณวันที่สามสิบนะ เดี๋ยวมารอดูกัน ผมอาจจะทำคลิปสามสิบวัน challenge อีกรอบนึง เพราะว่าภูไฟก็ถึงเวลารีวิวภูไฟของผมแล้วนะครับ ไม่เชิงรีวิวเป็นเป็นตีบวกมากกว่านะครับ รีวิวมันเยอะไปก็เป็นตีบวกภูไฟนะ ก็เรามีเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ก่อนที่จะถึงเดือนมิถุนายนนะครับกิวอหน้ามาเดือนมิถุนาก็มาดูกันว่าหนึ่งเดือนนี้ภูไฟผมจะเติบโตไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ นะแล้วก็หมดเวลาสนุกกับการอู้แล้วนะครับ มันจะเต็มแล้วนะจริงๆมันเต็มแล้วผมแบบวันนี้เล่นไปสามวันสามรอบนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ challenge สามสิบวันมาแน่นอนครับก็รอดูกันมาวันไหนนะครับ อันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ